การที่คนในครอบครัวไม่พูดคุยกัน เป็นการกำลังที่ท่านทั้งหลายกำลังเปิดโอกาส ให้คำว่าเสียใจเดินเข้ามาสู่ครอบครัว คำพูด คนโบราณเขาสอนว่าน้ำคำจากปากพ่อแม่ เป็นคำพูดที่ดีที่สุด แม่ให้น้ำนม แม่ก็ต้องมีน้ำคำ แต่น้ำคำจากปากของพ่อแม่นี่มันศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นคำพูดที่มีอิทธิฤทธิ์ที่สร้างชีวิตให้กับลูกได้ ญาติโยมที่มีลูกมีหลาน คำพูดจากปากพ่อแม่ ต้องมีทั้งไม้แข็ง ต้องมีทั้งไม้นวม เหมือนคนจะตีระนาดให้ไพเราะ ต้องมีทั้งไม้แข็ง ต้องมีทั้งไม้นวม ยามแข็งก็ต้องแข็ง ยามอ่อนก็ต้องอ่อน แต่ท่านทั้งหลาย บางครั้งก็เกิดการเย็นชาน้ำคำที่เกิดขึ้นในครอบครัวก็เป็นน้ำเย็นชา ครอบครัวก็มีแต่ความเงียบ ครอบครัวก็ไม่มีความสุข เพราะการเย็นชามันเกิดขึ้น การเย็นชาที่เกิดขึ้นคือการไม่คุยกัน มันเป็นการสร้างความร้าวฉานให้เกิดขึ้นในครอบครัว บ้านที่มั่นคงก็เริ่มเกิดรอยร้าวจากปากของพ่อแม่ เริ่มเกิดปวกที่เกิดขึ้นจากปากของลูกมากัดกินหัวใจของพ่อแม่ บ้านนั้นก็จะไม่มีความสุข คำว่าเข้าใจในที่นี้ หมายความว่าพ่อแม่ก็ต้องถามหัวใจตัวเองว่า เราได้สร้างน้ำคำที่มีอิทธิฤทธิ์ในการที่จะพิชิตความสุขในบ้านหรือยัง ญาติโยมลองถามหัวใจตัวเองว่า เราเคยปล่อยให้ความเงียบเหงา เราเคยปล่อยให้ความเย็นชาหรือเราเคยปล่อยให้ความไม่เข้าใจ สร้างความร้าวฉานในครอบครัวหรือเปล่า ความเงียบเหงาความเย็นชามันเป็นภัยเงียบที่จะสร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัว เราลองมาถามหัวใจกันว่า ถ้าเราเปลี่ยนคำพูดใหม่ ถามกันว่า วันนี้เหนื่อยไหม วันนี้ทำงานสนุกไหม วันนี้เรียนหนักหรือเปล่าหรือวันนี้มีความทุกข์อะไรกันบ้าง เอามาแชร์กัน เอามาปรับทุกข์กัน จะเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการเข้าใจกันมากขึ้น และบ้านนี้ก็จะมีความเข้าใจทวีคูณ เราท่านทั้งหลาย ความเข้าใจเป็นบ่อเกิดของความสุข ความเข้าใจเป็นบ่อเกิดของความสนุกในการใช้ชีวิตในครอบครัว ขอท่านทั้งหลาย ถามหัวใจตัวเองบ่อยๆว่าเราควรจะเปลี่ยนน้ำคำที่มันเงียบสนิท เป็นน้ำคำที่ก่อให้เกิดความเข้าใจ ถามกันบ้าง หยิบยื่นรอยยิ้มให้กันบ้าง และสร้างความสนุกให้เกิดขึ้นในครอบครัว บ้านเราก็จะมีความสุข เรียกว่าบ้านแห่งความเข้าใจ ขอเจริญพร